นี่เป็นกระได90
แกก็ช่างไปหาสรรหา เพราะดิสาว
มาที่วัดเขาหัวนาตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกของเราวันนี้นะครับ ก็เป็น ห้องน้ำแบบวินเทจตอนแรกเข้ามาก็นึกว่าแต่จะเป็นลักษณะของ ร้านอาหาร แต่เราเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เช่นมี รูปภาพยนตร์เก่าๆในสมัยโบราณ แล้วก็มีรูปการ์ตูนมี รูปอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเหมือนกับเป็นวินเทจนะครับ ก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราเข้าห้องสุขาก็มีความสุขปลดทุกข์เพื่อมีความสุข แต่พอเรามาเข้าห้องน้ำลักษณะวินเทจวัดเขาหัวนานี้รู้สึกว่า เหมือนสบายใจครับผม
นี่เข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
จริงๆอยากจะให้บรรดาญาติโยมที่มาเยี่ยมเยียนวัดเขาหัวนาได้เกิดความรู้สึกที่ดี นั้นในมุมมองของการสร้างห้องน้ำหลังนี้ก็คือได้เดินทางไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆแล้วก็ได้เก็บความรู้สึกว่าแนววินเทจซึ่งเป็นแนวที่คนยุคใหม่นิยมแล้วก็อยากจะพยายามเอากลับมาปรับปรุงที่วัดเลยพยายามคิดแนวทางในการสร้างห้องน้ำให้เป็นสถานที่ฝากเงินและทองซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างจะมีความสุภาพและให้มันเหมาะสมแบบไทยๆ
มีคนหลายคนถามมาว่าเฮ้ยทำไมห้องน้ำเป็นสไตล์แบบนี้มีคนถามหลวงพ่อไหมครับ
ตลอดเวลาเลยว่าเป็นสถานที่ที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยการใช้วัสดุเศษสิ่งที่เหลือใช้เช่นโถอย่างเนี้ยเอามาทำที่นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดมุมมองใหม่ๆในแนวใหม่ๆที่มันมองแล้วไม่ใช่ที่จะเป็นแค่วัดอย่างเดียวเป็นห้องน้ำสำหรับที่ถูกใจกับทุกๆคน
อืม สำหรับคนทั่วไปหรือพระใครมาใช้ห้องน้ำนี้ได้ไหมครับ
ได้ทั้งหมดเลยเวลาไหนก็ได้ถ้าถูกใจแล้วก็มาเยี่ยมเยียนวัดเขาหัวนายินดีต้อนรับเสมอทุกคนเลย
อืม ทำไมถึงตั้งชื่อสถาน รับฝากเงินฝากทองเหรอพ่อ
จริงๆแล้วเป็นชื่อแบบไทยๆที่ฟังแล้วดูง่ายๆให้มันสุภาพนะถ้าคำว่า
อืม
toilet หรือสุขาเนี่ยมันจะกลายเป็นคำของ ยุคปัจจุบันที่นิยมใช้แต่ให้มันมีความหมายลึกกว่านั้นเข้าไปอีกนิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับสถานที่ฝากเงินและทองนะ
ลอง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  ลองลองเยอะแล้วลอง